อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มาดูนักสำรวจ เบิ่งนักสำรวจยามเช้า สวัสดีจ้า เนต้าจ้า ยิ้มหวานหวานยามเช้าครับ คุณน่ะ ของเล่นเต็มตะกร้าเลย สิได้เล่นบ่น้อมื้อนี้เนาะ อยู่ในตะกร้านี่ เจ้าของก็อยู่ในรถเข็นนี่ เนต้าจ๋า ยิ้มหวานจ้ายิ้มหวาน ยิ้มหวานจ้ายิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีด้วยจ้า ยิ้มหวานยิ้มหวาน กำลังขาดีอยู่ครับเช้านี้ ส่วนใหญ่จะถีบถอยหลังครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน เอาเอากล้องไปแล้วเด้อบาทนี่ เดี๋ยวเด้อครับ สิถ่ายเจ้าของเองบ่ครับ บ่ต้องครับ เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ครับ เดี๋ยวพ่อสิถ่ายลง YouTube ให้เด้อ เนต้าจ๋า ยิ้มหวานยิ้มหวาน เอ้ย ยิ้มหวานกับแม่เพิ่นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า เดี๋ยวเนต้าจะมาเจอกันใหม่ รอบต่อไปนะครับ จ๋าหิวข้าวหรอบ่ สวยแล้ว เก้าโมงเอาเก้าโมงพุ่นละ จะกินข้าวเช้า นี่คืออารมณ์ของนางครับ อารมณ์ของนางครับ โอ้ อาตะเอ <laughs> โอ้ยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวได้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เนต้าครับ บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนแล้ว บ๊ายบาย เนต้าจ๋า บ๊ายบาย อายิ้มหวาน ยิ้มหวาน ใจละลาย โอเคครับ แล้วเจอกันครับ